สวัสดีครับผม josave TV อยู่เกม Apex part ที่แปดไม่ละชั้นเรากันเลย โอเคครับ อ่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่นโหมดสามสามนี่เลยซื้อปืนเป็นเคาน์เตอร์เลยนี่ เล่นโหมดสามสามไปเลยครับ ง่ายดีสามสามเกมนึงก็นำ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 ไม่รู้กี่นาทีแต่ไม่รู้อะเกมเดียวพอครับ ผมบอกเลยง่ายๆ วิ่งครับ อ๋อ ใช้ skill ได้สามครั้ง อ๋อ แต่ดูทรงแล้วนะ โหมดนี้ก็มานานแล้วเนาะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เตะ Apex โอ้โหเพื่อน โอ้ยมันไส้ ลูกก็หมด หมด มันไส้จริงๆครับ ซื้อปืนนี้แหละ ปืนเดิม นี่เลยเลเวลสอง ปืนลายอะไรวะเนี่ย ตัวเองเปลี่ยนลายก็ลืม โอเค ลายนี้ ไม่มีอะไรทำครับ โดดเล่น อือหือ อือหือ ชิวๆครับเกมเนี่ย <coughs> เพื่อนแบกเสียงเหมือนมีนะ ก็มีอยู่แล้วนี่สามสามเนาะ แต่เขาไม่ได้มาทางด้านเรา ระแวง เกาะก็มีให้น้อยต้องซื้อเอาเป็นเคาน์เตอร์เลย ซื้อทีซื้อเป็นเคาน์เตอร์เลย อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน หมันไส้ อะไรอะไร อะไรเพื่อนอะไร เออ โหลได้แท้ ฝีมือตกลงไปมากเลยฮะไม่ค่อยได้เล่นบ่อย ห่วยแตกมากเลย ห่วยแตก เอาไหนลองปืนสามศูนย์หนึ่งหน่อยเอามามา ปืนสามศูนย์หนึ่งยาก็เนาะสองอันเหมือนเดิมครับ งบน้อย นานเหมือนกันนะ ห้าวิถือว่านานแล้วนะเออ ซื้อ ซื้อของนี่คิดหนักขนาดนั้นเลยเหรอ ไปเรื่อยๆ เห็นนะครับ ทหารเก่าสู้กับนักวิ่งเก่าไหมเพื่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย เก็บทุกช็อต โดนทุกองศา หลังเหรอ เออ ปืนไฟฟ้านี่เอากันจริงๆเลย อาหารเก่าอะไรครับ เสาต้นเดียวผมก็หลบได้นะครับ โอ้โห อะไรเนี่ย ปานติปานานยัง หรือเพิ่งปา สุดยอดเลย สุดยอดเลย เดี๋ยวจะเอาแพ้ให้ดูครับ ไม่เอาชนะ เอาแพ้ ชอบ เจ้าความพ่ายแพ้ อืมอืมอืม มัวแต่เล่นเวียนหัวตายกันพอดี ช็อกโกแลตอร่อยอยู่แล้ว โอวัลตินกินแล้วก็เหนียวคอ ล้มสอง โอ้โห จะเปลี่ยนปืนบ้างนะ ช่วงนี้ผม ห่วยมากห่วยแตกอะ ห่วยแตกแบบห่วยแตกเลย หาปืนกระสุนเยอะๆอืม sniper อืม อืม กระสุนเยอะ นี่เด็กกระสุนเยอะไปเลย นี่เด็ก กระสุนเยอะไปเลยครับ skin โหดแต่เล่นห่วยนี่ก็ถือว่าเทพแล้วหืม อันตรายหลายเด้อ ซ่อนครับ โดนทุกนัด โดนทุกนัดใส่ทุกองศา โมโหต้องโชว์ท่า มันไส้ ข้อหาหมันไส้ จัดไปหนึ่ง ลูกเยอะห้าสิบนัด ยิงไปโลด เอาจริงเลยนะดีอยู่นะเออปืนลูกสุนเนี่ย ไม่ปืนนี้ได้เหรอ ไม่มีนี่เนี่ย อ๋อหมายถึง AirDrop ที่กำลังจะลงอ่ะอาจจะใช่ก็ได้ครับ ปืนไฟฟ้านี่เอาเยอะกันจริงๆ จะชนะไงเนาะ เกมนี้นานอยู่ครับ นานเลยแหละไม่ใช่ไม่นานนานเลย นาน เอาเจอ ช่วงนี้ฝีมือห่วยแตก ทหารเก่า กาดไปเออ กาดไม่สุด หยุดอยู่ตรงนี้ ก็ชุบกันเสร็จแล้ว โอ้ยชุบด้านบนอย่างนี้สุดยอดเลยเพื่อน ชอบชุบไวอะไรไวครับ สุดยอดชุบไวอะไรไว ต้องสเต็ปอย่างนี้ดิพี่ชอบ จบแล้วเหรอ อ่ะจบแล้ว ไอ้วางแป้นอือ อือ น่ารักออกเออ สกอร์นี่เพื่อนน่าจะดี นี่ดูสกอร์เพื่อนครับโอ้โหดูพยาบาลทำไม damage เราเยอะกว่าพยาบาลวะเนี่ย เอาเลยครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย